ถ้าพี่มาซื้อรถผม ผมก็มีเงินเอาไปเลี้ยงสองร้อยกว่าชีวิตในเต็นท์มังกร แล้วก็มีเงินเหลือเอาไปทำความดี กี่รอบแล้วถึงเดินทางมา
สามรอบรอบนี้รอบที่สี่ครับ อยากเจอเสีย
อ๋อไม่เจอผมสักที โอ้โหขอบคุณ
ติดตามมาหลายปีแล้วครับผม
ขอบคุณครับ โอ้ ขอบคุณครับ แหมขอบคุณหน่อย ไหน
สวัสดีค่ะ
มาไม่ไม่มา ลูกค้ารอรับรถที่ว่ามาแต่เช้าเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้ามาถึงตั้งแต่เก้าเก้าโมงแล้วค่ะเพราะว่าลูกค้าอยากให้เสี่ยมามอบรถค่ะแล้ว
อ่ะจับจับเอา อ๋อเอ้ยเซลล์สาขาหนองบัวตัวนี่
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมมามอบรถอยู่นี่
พอดีลูกค้าเขาอยากเจอเสี่ยที่มังกร ชาแนล ของเราด้วยค่ะเอ่ออาชีพอยู่ที่
อ๋อ นี่พี่สวัสดีครับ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 ไปโอ้
ปทุมค่ะแต่ว่าลูกค้าเขาลงมาบ้านที่สกลแล้วก็อยากมอบรถให้เสี่ยมอบรถให้
อ๋อพี่เลยมาถ่ายได้เสาเลยบ่
ครับผม
ไอ้ซื้อไหนครับ
สุเทพบันทองครับ
สุเทพ
ครับ
อาชีพ
อาชีพรับซื้อของเก่าครับ อยู่รับลูกาปทุมธานี
ปทุมธานีแต่มาซื้อรถอยู่
ครับผม ครับผมมาซื้อที่อุดรครับ
อุดร
เต็นท์มังกร
อ่ะ บ้านจริงๆอยู่ไหนครับ
อยู่สกลนครอำเภอสว่างครับ
อ๋ออยู่สกล ขี่รถอย่างว่าครับ
รถทัวร์ครับ
ขี่รถทัวร์มาซื้อขี่รถทัวร์มาซื้อเอาแล้วได้ดาวจักบาทขั้นนี่
เจ็ดบาทครับผม
ได้ดาวเจ็ดบาทแสดงว่าประวัติดี
ครับผม
ใช่
ประวัติดีได้ดาวเจ็ดบาท แล้วเห็นว่าขอของแถมด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็เลยติดคอกให้ค่ะ
ขออะไร อ๋อแถมคอกให้ฟรี
ครับผม ครับผม
อ๋อไม่ใช่ค่าใช้จ่าย
เยี่ยมเลยครับสุดยอดเลย
เออเป็นแฟนตัวยงของผมเลยต้องอยากมาซื้อจริงๆซื้อที่กรุงเทพก็ได้
ครับ ครับผม
แต่ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อครับ
เลยต้องเดินทางรถทัวร์มา
ครับ
กี่รอบแล้วถึงเดินทางมา
สามรอบ รอบนี้รอบที่สี่ครับ
เพราะว่า
อยากเจอเสี่ย
อยากเจอเสีย
อ๋อไม่เจอผมสักที
ใช่
อยากเจอเสีย
โอ้โหขอบคุณ
ติดตามมาหลายปีแล้วครับผม
ขอบคุณครับโอ้
ติดตามมาหลายปีแล้ว
อยู่ตามมาหลายปี
เขาเมื่อ
แฟน
เป็น
กี้เมื่อ
ตัวยงเหรอ
ตัวยง
กี้นั่งอยู่ตรงนี้แกก็นั่งดูคลิปเสี่ยค่ะนั่งนั่งเปิด
อ๋อ
ครับ
ฟังคลิปเสี่ย present เรื่องรถเรื่องอะไรแกก็นั่งดู
อ๋อ เห็นแต่เรื่องรถอย่างเดียวเหรอหรือเห็นเรื่องอย่างอื่นด้วย
ค่ะ
อย่างอื่นด้วยครับ ความดีก็เห็นครับ
อ๋อ
ผมก็แสดงความคิดเห็นตลอดครับผม
โง่แหละ อ๋อนี่แหละคือถ้าพี่มาซื้อรถผมผมก็มีเงินมีกำไรใช่ไหมจากการขายรถเอาไปเลี้ยงสองร้อยกว่าชีวิต
ครับ
ใช่ค่ะ
ในเต็นท์มังกรแล้วก็มีเงินเหลือเอาไปทำความดีที่พี่เห็นผมไปบริจาคนั่นบริจาคนี่ซอยเหลือคนนั้นคนนี้ก็เงินจากนี่แหละพวกพี่ทั้งนั้นนะครับจากลูกค้าทั้งหลายนะครับ
ครับผม
ที่ผมเลยต้องเอาไปแบ่งแบ่งปันเท่ากับว่ามาซื้อรถกับผมพี่ก็ได้บุญไปนะเดี๋ยวผมก็ได้กำไรจากก้อนนี้ผมก็ต้องไปหาเฮ็ดเรื่องความดีต่อ
ครับ ครับ ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราเรียกพนักงานมาเยอะๆสักหน่อยมามอบให้พี่เขาเพราะว่าเพราะรายได้ของพี่แกน่ะเลี้ยงดูทุกๆคนนะนี่ทั้งตากล้องทั้งเซลล์คนนี้เกิดจากต้องขอบคุณพี่เขานะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ใช่ไหม พอเจอผมมาซื้อได้นี่มันบ่นี่
ครับบ่ซื้อครับ
เอาโอ้ย <laughs> โอเคขอบคุณอะไรครับพี่เดี๋ยวผมจะเรียกพนักงานมาขอบคุณเพราะว่ารายได้ของพี่นี่ทำให้เลี้ยงดูเขาได้นะ
ครับผม ครับ ตอนนี้ก็มีว่าคลิปบอลยูโรผมก็อยากได้นำอยู่ได
อ่าบอลแน่เดี๋ยวจับฉลาก
<laughs> ครับผม
<laughs> แต่ว่ามันมันสองร้อยกว่าเจ้าแล้วที่ซื้อมาในช่วงบอลยูโรเนี่ยเผื่อไม่แน่แต่อังกฤษต้องเป็นแชมป์ก่อนไม่ได้อาจเป็นพี่ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยวจับฉลาก
ครับ อังกฤษเป็นแชมป์อยู่แล้ว อังกฤษเป็นแชมป์อยู่แล้ว
เออถ้าอังกฤษเป็นแชมป์มันมีสิทธิ์เลยนะ
ครับผม
<laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะเรียกพนักงานมาขอบคุณพี่นะ
ครับผม ได้ครับผม
ไหนคันไหนคันนี้รถพี่เหรอไปดูหน่อยเอาเดี๋ยวผมลองมอบให้ก่อนนะ
ครับ
โอเคครับ
ครับถ่ายรูปนะครับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับผมที่ติดตามและรักผมนะครับขอบคุณหลายๆครับ เอามามาพนักงานมาขอบคุณพี่เขาหน่อยเร็วพี่เขามาอุดหนุนให้เราแล้วเรามีรายได้เงินเดือนพวกคุณก็เกิดจากพี่เขานี่แหละเอาขอบคุณเร็ว
ขอบคุณครับ
แน่ขอบคุณหน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ทั้งอันนี้ช่างช่างสีภายเก็บภายในทั้งเซลล์ทั้งอะไรนะต้องขอบคุณพี่เขานะนะเอาอ่างไปขับไปทำงานขับรถเดี๋ยวจะขับรถให้ <laughs> เดี๋ยวขับรถไปส่งถึงกรุงเทพเลยนะ <laughs> อ่ะขอบคุณพี่เขาเร็วขอบคุณดิ
ขอบคุณครับ
อ่าโอเคครับผมอ่ะมอบรถเรียบร้อยครับขอบคุณครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปไปจิ้มหอยต่อ
<laughs>
จิ้มหอยเลย